รองอธิการบดีสถาบันพระบรมราชชนก ท่านรองคณบดีคณะพยาบาลศาสตร์ สถาบันพระบรมราชชนก ท่านผู้อำนวยการวิทยาลัยพยาบาล บรมราชชนนีสงขลา ท่าน ผู้บริหารของ กระทรวงสาธารณสุขเขตสุขภาพที่ 12 ทุกท่าน คณาจารย์ผู้อบรมหลักสูตร ผู้บริหารสาธารณสุขระดับกลางรุ่น 38 ทุกท่านครับ สิ่งสำคัญที่ต้องสื่อสารให้กับผู้บริหารสาธารณสุข ระดับกลางทุกท่านได้ตระหนัก คือเรื่องการจัดการ สิ่งแวดล้อม เพื่อพัฒนาสุขภาพอย่างยั่งยืน เนื่องจากสิ่งแวดล้อมและสุขภาพของเราเชื่อมโยงกัน อย่างแยกไม่ออก ผมกราบเรียนต่อท่านทั้งหลายว่า เมื่อ 50-60 ปีที่แล้วในสิ่งแวดล้อมของประเทศเราหรือ ในโลกของเราเนี่ยอุดมสมบูรณ์มาก อากาศก็บริสุทธิ์ น้ำก็สะอาด สุขภาพโดยรวมของพี่น้องประชาชน ก็อยู่ในระดับที่ดีมาก จะเห็นได้ว่ารุ่นปู่ย่าตายายเราแทบจะไม่ต้องไปหาหมอที่โรงพยาบาลเลย แต่วันนี้ผมใช้คำว่า เราเสียเอกราชทางสิ่งแวดล้อมไปแล้ว ผมใช้คำว่าเอกราชเพื่อสะท้อนไปถึงรัฐบาล ว่าเราให้ความสำคัญกับเอกราชเหนือดินแดน เราซื้ออาวุธ ซื้อยุทโธปกรณ์ปีหนึ่งหลายหมื่นล้าน แต่เราไม่เคยตายด้วยสงคราม เราไม่เคยเสียดินแดน แต่วันนี้พี่น้องประชาชนเราเสียชีวิต จากสิ่งแวดล้อมที่เปลี่ยนไปเนี่ย ปีหนึ่งจำนวนมาก เพราะสิ่งจำเป็นอย่างยิ่งวันนี้ เราต้องทวงคืนเอกราชทางสิ่งแวดล้อม กลับมาให้เร็วที่สุด ผมยกตัวอย่างหนึ่งคืออากาศ วันนี้ PM 2.5 เมื่อ 50-60 ปีที่แล้วมีไหม ไม่มีครับ เกิดจากอะไรครับ 1. ควันพิษจากรถยนต์ 2. โรงงานอุตสาหกรรมเข้ามาอยู่ในบ้านเรามาก แล้วเราปล่อยปละละเลย การบังคับใช้กฎหมายเราเข้าพยายามยืดหยุ่นผ่อนปลน จนปัญหาเกิดขึ้น มาก สุดท้ายปลายทาง ก็เป็น หน้าที่ของกระทรวงสาธารณสุขอีก ที่ต้องมาดูแลต้องมาแก้ไขชีวิตพี่น้องประชาชน โดยเฉพาะอย่างยิ่งวันนี้ครับ มีการบุกรุกป่า โดยเฉพาะที่ภาคเหนือ หรือภาคอีสานบางส่วนทำไร่ข้าวโพดบ้างทำอ้อยบ้าง เราจะเสียสองอย่างครับ หนึ่งเสียพื้นที่สีเขียวไป สอง พี่น้องประชาชนขาดความรู้ขาดจิตสำนึก เมื่อทำเสร็จเก็บเกี่ยวผลผลิตเสร็จแล้วก็เผาทิ้ง ล้วนแล้วแต่เกิดอากาศที่เป็นพิษ ทำให้พวกเรา เกิดโรคทางเดินหายใจโรคหัวใจ โรคมะเร็งปอด ซึ่งนับวันที่จะมากขึ้นเรื่อยๆแล้วงบประมาณในการดูแลรักษาโรคเหล่านี้ครับใช้งบประมาณเยอะมาก ผมเคยเสนอทางแก้ ว่าเรื่องนี้รัฐบาลต้องจริงจัง โดยเฉพาะอย่างยิ่งในการบุกรุกป่าและเผา ซาก วัสดุทางการเกษตร ทำข้าวก็เผาซังข้าวทำข้าวโพดเมื่อเก็บข้าวโพดเสร็จก็เผาซังข้าวโพด อ้อยก็เผาอ้อย ล้วนแล้วแต่เกิดปัญหาต่อสิ่งแวดล้อมทั้งสิ้น ผมเคยเสนอว่ารัฐบาลต้องลงทุนครับ ต้องซื้อซากวัสดุเหล่านี้ครับ เพื่อมาทำเป็นชีวมวล นะครับซึ่งผมได้ ให้พรรคพวกลองทดลองแล้ว ค่าของความร้อนของชีวมวลเหล่านี้ครับ มีค่าความร้อนใกล้เคียงกับถ่านหินสามารถเอาไปใช้ประโยชน์ ในเรื่องของการพลังงานได้อย่างดี พี่น้องประชาชนเมื่อมีรายได้จากการขายซากวัสดุเกษตรเหล่านี้ครับเขาก็จะไม่เผา รัฐบาลก็ต้องใช้เงินจำนวนหนึ่งเพื่อไปซื้อมาแล้วมาอัดเม็ดแล้วไปขาย รัฐบาลก็ไม่ขาดทุน แต่วันนี้เราขาดการประสานกันขาดการแก้ปัญหาอย่างจริงจัง ซึ่งผมได้ดูแล้วด้วยถ้าเกิด เราไม่เผา แล้วเราให้ความรู้กับพี่น้องเกษตรกรนะครับ เราจะยอให้ปลูกไผ่ไปแทนที่จะปลูกข้าวโพดบนภูเขาครับถ้าปลูกไผ่ ไปดูไปคำนวณแล้วราคาต้นไผ่เนี่ย จะได้ราคาดีกว่าข้าวโพดอีก แถมได้เพิ่มพื้นที่สีเขียวให้กับ พื้นที่อีก เพราะว่าปัญหาเรื่องน้ำท่วมที่ผ่านมาถ้าพี่น้องพวกเราจำได้ น้ำท่วมได้ จะล้าง เอาหน้าดินทั้งหมดบนภูเขาลงมา ก็กลายเป็นน้ำกับโคลนบวกกัน ทำลายพี่น้องประชาชนจำนวนมาก รัฐบาลต้องเสียงบประมาณจำนวนมากในการแก้ปัญหาเรื่องน้ำท่วมที่ภาคเหนือที่ผ่านมา มาเรื่องน้ำครับ น้ำบนดินกับน้ำใต้ดิน เมื่อ50 ปีที่แล้วปู่ย่าตายายเราไปทำไร่ทำนา ไม่ต้องเอาน้ำจากบ้าน ไปทานครับ เรารับประทานน้ำในแม่น้ำลำคลองได้เลย แต่วันนี้โรงงานอุตสาหกรรมเข้ามาอยู่บ้านเราจำนวนมาก พวกเราก็ดีใจครับว่านี่คือความเจริญของบ้านเรา มีคนงานมีเจ้าของโรงงานพูดภาษาอังกฤษบ้างภาษาจีนบ้าง คนบ้านเราได้ทำงาน แต่เราลืมนึกไปว่า บริเวณรอบโรงงานนั้น สิ่งแวดล้อมเราโดนทำลายไปหมดสิ้น วันดีคืนดีโรงงานอุตสาหกรรม ถ่ายเทน้ำเสีย ลงสู่แม่น้ำลำคลอง ปลาตายตลอดทั้งคลองครับ นี่ผมต่อสู้เรื่อง คลองอุตภเปา มาจากสะเดาผ่านหาดใหญ่ ลง สู่ทะเลสาบสงขลา ระหว่างทาง พี่น้องประชาชนเอาน้ำไปทำน้ำกินน้ำใช้น้ำประปาน้ำภาคการเกษตร เมื่อน้ำมีสารพิษ อยู่ในน้ำนะครับ พี่น้องผมก็ต้องตายผ่อนส่ง ผมก็เลยสู้มาตลอดว่า โรงงานอยู่ได้เนี่ย พี่น้องประชาชนต้องอยู่ได้ด้วย บางครั้งผมต้องไปแจ้งความจับโรงงานอุตสาหกรรม แต่โรงงานอุตสาหกรรมมันจำนวนมากครับ ผมก็เลยคิดกันว่าเรื่องนี้มันต้องแก้กฎหมาย วันนี้กฎหมายใช้บังคับ ไม่สะสมกับความผิดที่เกิดขึ้น ความผิดที่เกิดขึ้นคือพี่น้องประชาชนต้องเสียชีวิตนะครับ เพราะเจ้าของโรงงานหรือผู้จัดการโรงงานเนี่ย ต้องมีโทษทางอาญาด้วย แต่วันนี้โทษแค่ปรับ 200,000 บาท มา น้ำใต้ดิน หรือน้ำประปาหมู่บ้าน วันนี้ประปาหมู่บ้านทั้งประเทศนะครับมี 69,000 แห่ง ปรากฏว่ากรมอนามัยที่ผมดูแลอยู่เนี่ยออกไปตรวจเช็คคุณภาพน้ำ เช็คไปได้หมื่น แห่งครับหมื่นที่ ก็เฉลี่ยออกมาคุณภาพที่ผ่านเกณฑ์ แค่ 4% เองครับ ก็แสดงให้เห็นว่าพี่น้องประชาชนชาวไทยเราบริโภคน้ำ ที่ไม่มีคุณภาพ อีก 96% น้ำที่ไม่สะอาด มันทำให้เกิดทั้งโรคติดต่อและโรคไม่ติดต่อเป็นภาระที่กระทรวงสาธารณสุขต้องรับอีก เพราะถ้าเราไม่แก้ปัญหาตรงนี้ครับ เราจะเพิ่มงบประมาณให้กระทรวงสาธารณสุขปีอีกกี่แสนล้าน เพิ่ม โรงพยาบาลอีกเท่าไหร่เพิ่มหมอเพิ่มพยาบาลอีกเท่าไหร่ก็ไม่เพียงพอ เพราะเราไม่แก้ปัญหาสุขภาพของพี่น้องประชาชนตั้งแต่ต้นทาง ผมก็เลยมีความคิดว่า ต่อไปนี้เนี่ยกระทรวงสาธารณสุข ต้อง MOU กับ กระทรวงมหาดไทยด้วย เพราะว่าการประปาหมู่บ้านอยู่ภายใต้การดูแลของกรมส่งเสริมปกครองส่วนท้องถิ่น ซึ่งอยู่ภายใต้การกำกับของกระทรวงมหาดไทยเรื่องการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศวันนี้ก็ส่งผลกระทบต่อพี่น้องประชาชน พี่น้องประชาชนต้องรู้เท่าทันต่อการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ขยะ ปัญหาขยะก็เป็นปัญหาของโลก วันนี้ขยะจากอำเภอนี้จะไปทิ้งอำเภอนี้ก็มีปัญหา กลายเป็นว่าขยะเมื่อทุกคนลุกขึ้นมาสู้เนี่ยขยะทุกตำบลออกจากตำบลไหนๆไม่ได้ ถ้าเราแก้ตรงนี้ไม่ได้นะครับปัญหาขยะเป็นปัญหาของโลก ผมเคยไปพูดกับผู้บริหารท้องถิ่นว่าเป็นไปได้ไหม ว่าท่านลองให้พี่น้องประชาชนในเทศบาลของท่านเนี่ย มีถุงนะครับไม่ต้องเอาขยะเข้าบ้าน ถุงไปซื้ออาหารสดก็มีถุงอาหารสดอาหารแห้งก็ถุงอาหารแห้ง ถุงเครื่องปรุงต่างๆก็เป็นถุงของพี่น้องเอง พี่น้องไปตลาด พี่น้องเอาถุงของพี่น้องไป ไม่ต้องเอาขยะกลับบ้านเลย กลับมาบ้านแล้วใส่ของตู้เย็นเก็บของเก็บเรียบร้อยก็เอาถุงไปซักตาก เอาไว้ใช้ในรอบต่อไปอีก ผมว่าจิตสำนึกเป็นเรื่องสำคัญ ถ้าพี่น้องป้องกันตั้งแต่ตอนแรกว่าเราไม่เอาขยะเข้าบ้านเลย ทุกคนคิดเหมือนกันหมด ขยะมันต้องลดไปเป็นจำนวนมาก การใช้สารเคมีก็เป็นเรื่องสำคัญที่มีผลต่อสิ่งแวดล้อม สารเคมีตอนนี้ทั้งทาง ภาคการเกษตร พี่น้องประชาชนบางครั้งก็ขาดความเข้าใจครับเป็นสิ่งที่พวกเราต้องให้ความเข้าใจ เราใช้สารเคมี มันส่งผลไปถึงสิ่งแวดล้อม เรื่องสิ่งแวดล้อมเนี่ยผมเคยนำเสนอว่า อยากให้เป็นวาระแห่งชาติ ให้ ทุกกระทรวงทบวงกรมที่เกี่ยวข้องกับสิ่งแวดล้อมในแต่ละด้านเนี่ย ต้อง คุยกับนายกรัฐมนตรีเพื่อผลักดันให้เป็นวาระแห่งชาติ ถ้าเราไม่แก้ปัญหาสิ่งแวดล้อมแต่วันนี้นะครับ ผมเชื่อว่า อันตรายจากสิ่งแวดล้อม จะมาสู่พี่น้องประชาชน รุ่นเราโดนแล้วรุ่นต่อไปรุ่นลูกรุ่นหลานต้องโดน เพราะฉะนั้นผมคิดว่าถ้าแก้ปัญหาอย่างจริงจังต้องผลักดันให้การทวงคืนเอกราชทางสิ่งแวดล้อมต้องเป็นวาระแห่งชาติให้ได้ ซึ่งผมคิดว่า กระทรวงสาธารณสุขนะครับจะขอเป็นเจ้าภาพเพราะเราต้องดูแลสุขภาพของพี่น้องประชาชนตั้งแต่ ต้นทางจนถึงปลายทาง เพราะการแก้ปัญหาสุขภาพของประชาชนต้นทางก็เป็นเรื่องสำคัญเรื่องเผา เรื่อง PM 2.5 อาจจะให้กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเป็นเจ้าภาพ เรื่องโรงงานอุตสาหกรรมเรื่องน้ำเสีย อาจจะให้กระทรวงอุตสาหกรรมเป็นเจ้าภาพ เรื่อง น้ำบาดาล น้ำประปาหมู่บ้าน ต้องให้กระทรวงมหาดไทยเป็นเจ้าภาพ และสุดท้ายต้องมา MOU กับกระทรวงสาธารณสุข ซึ่งดูแล สุขภาพของพี่น้องประชาชน ตั้งแต่เกิดจนตายคิดว่า ไม่ใช่ไม่มีความหวังเลยทีเดียว ผมเพิ่งเข้ามารับตำแหน่งได้ 6-7 เดือนก็คิด เรื่องสิ่งแวดล้อม อยากดูแลพี่น้องประชาชนตั้งแต่ต้นทาง ถึงปลายทางเพราะสุขภาพที่ดีต้องเริ่มจากสิ่งแวดล้อมครับ ถ้าสิ่งแวดล้อมไม่ดีไม่มีทางเลย ที่สุขภาพของพี่น้องไป จะดีตามมา เพราะการพัฒนาที่ยั่งยืน ต้องมีความสมดุลระหว่างเศรษฐกิจสังคมและสิ่งแวดล้อม เมื่อเราทุกคนมาร่วมมือกัน เราจะสามารถสร้างชุมชนที่น่าอยู่ มีสุขภาพดี และรักษาสิ่งแวดล้อมไว้ให้ลูกหลานของเราต่อไป